สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอมป์กีตาร์นะครับผม Kazuki นะครับ ชื่อรุ่น GA10EG นะครับผม เป็นแอมป์กีตาร์ไฟฟ้านะครับผมขนาดเล็กขนาดพกพานะครับ ยี่ห้อ Kazuki นะครับผมด้านล่างแบบนี้นะครับโลโก้สวยงามเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นรุ่น GA10EG นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับผมใช้เสียบกับไฟบ้านนะครับ มีเป็นสายสะพายให้ด้วยนะครับผม จะใช้ หิ้วก็ได้นะผมไปไหนมาไหนเนาะพกพาสะดวกนะครับ หรือสะพายด้านข้างก็ได้นะครับ เป็นแอมป์ขนาดเล็กนะครับ ถือว่าพกพาสะดวกแล้วก็เอาไว้สำหรับฝึกซ้อมเนาะถ้าออกงานก็ควรจะเป็นกำลังวัตต์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เอาไว้ซ้อมอยู่บ้านอยู่ห้องเล็ก ๆ นะครับผม หรือจะใช้สำหรับ การเรียนการสอนนะครับผมแบบมีเด็กๆนักเรียนหลายคนนะครับ ก็ใช้คนละตู้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับ ราคาพันต้นๆพันนิดๆนะครับผม สาเหตุที่เราไม่ได้ใส่ราคาไปนะครับ เพราะว่าราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆเนาะก็ ตัวตู้เป็นประมาณนี้นะครับKazuki GA10EG นะครับผมหน้าตากล่องก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆเนาะ กำลังวัตต์ 10 วัตต์ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น power เปิดปิดนะครับผมปิดเปิดนะครับ อันนี้สำหรับเสียบหูฟังนะครับผมก็ถ้าหูฟังใครไม่ได้มีแจ็คแบบนี้นะครับ ก็ใช้หัวแปลงต่อเอาได้นะครับ ช่องแรกนะครับผมก็เสียบฟังเพลงได้นะครับผม เอาเป็นว่าผมอธิบายคร่าวๆเนาะ ก็ฟังเพลงก็ต้องใช้หัวแปลงนะครับผมใช้หัวแปลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเสียบกับแจ็คกีตาร์ของเรานะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเสียง overdrive นะครับเสียงแตกนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวก high low นะครับผมอันนี้แนะนำอย่าปรับเสียงแตก อย่าปรับแหลมมากนะครับ เพราะว่าเป็นตู้เล็กเนาะแล้วก็ส่วนเสียงแตกนะครับ มันจะไม่ได้แตกเยอะนะครับผมเราจะปรับ เขาจะล็อกไว้แล้วนะครับ เราจะปรับความแตกมากแตกน้อยไม่ได้นะครับผม เนี่ยครับเขาจะล็อกไว้ คือเราไม่สามารถปรับแบบว่าให้แตกมากแตกแรงแตกเบาได้นะครับผมมันเขาจะล็อกไว้เป็นแบบเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ผมปรับกีตาร์เป็นลองเป็นกลางๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมลองกีตาร์เป็นแหลมเลยนะครับผม เดี๋ยวลองเป็นแบบคร่าวๆเนาะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเนาะ เสียงแตกก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็แบบ โซโล่ก็จะออกแนวแจ๊สพวกนี้มากกว่านะครับผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่เนาะ ถือว่าโอเคนะครับผมในราคา สุดประหยัดนะครับผมแล้วก็ กับขนาดที่พกพาสะดวกนะครับผม แต่เสียงคลีนถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมเสียงคลีนเดี๋ยวผมลองปรับกีตาร์แบบเป็นกลางๆเนาะ ก็ ติดตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองเป็น เมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปเป็นเกาแล้วเนาะเดี๋ยวผมลองมาตีคอร์ดบ้างนะครับ ผมปรับกีตาร์เป็นแหลมเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมกับแอมป์กีตาร์ไฟฟ้า Kazuki GA10EG นะครับผมสำหรับกีตาร์ที่ใช้รีวิววันนี้นะครับผมก็จะเป็นคอนดอร์นะครับผมสีดำด้านนะครับผมคอนดอร์นะครับตัวนี้นะครับสินค้าขายดีเลยนะครับผมรุ่น CRX10 นะฮะ วันนี้ก็คร่าวๆเนาะทิ้งท้ายก็ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ